พี่น้องมาจุคูทุกคนมากินปิ้งหมูตำข้าวปุ้นพี่น้อง
เลยเลยเลย
ส่วนหมูนั่นกับปิ้งหมู นี่แหละต้อนรับช่างเด้อพี่น้องเด้อ ช่างไฟฟ้า เอ้ย ไก่ยับมา มันจะถึง
ตำมาอีกหน่อยหนึ่ง
สบายดีป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> บอกขอโทษ
อยากกินข้าวว่าจะมา เพื่อนมาไปกินข้าวว่ะ
เออ กินข้าวกินน้ำกันได้อพี่น้องเอ้ย หมอน่ะบ่ธรรมดาเด้อ หมอเสื้อเหลืองพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้ายบบๆ บ่ได้ใจ
เอ้า บ่ได้ใจก็ตีพอ
เจ้าแล้วมันเนี่ย
กินแล้ว
เจ้าหมู
เจ้าปิ้งหมูกินบ่ลูก
กินมึงรสแซ่บเนี่ย กินรส
เออ แซ่บเลย
ฮะ
แม่นแซ่บบาซาบิ
บ่ บ่แม่นลูก บ่แม่น
บ่แม่น เดี๋ยว
จะไปหลักกินอยู่แถวนอกกันดู เดี๋ยวจะในตู้เย็นอยู่
เออ ย่านอยู่ที่เจ้ามักเห็ดเราเขาเอาไว้ฮะ กับอ้าย
เก็บบาซาบิ
เออ มันเจอ มันย่าน แก้วนะ
โอ้ย มันแย่
สบายดีนะพี่น้องเด้อ มา มา
จะไม่หลอนนะ
ฮะ
ก็ไม่หลอนตาเมียนหรอ อ้ายกับบ่สำบาย อ้ายกับ
เอา
เข้าไปหมด
เนี่ยมาไก่
มาไก่ มา มา มากินดีนะเนี่ย
อ้าว
อยากไป อยากไป
มึงเถื่อมีคนอยากเบิ่งนะนี่ เฮ้ย เฮ้ย
ที่ไลฟ์อยู่แล้ว
หมดแล้ว ทางฝั่งไทยอยู่แล้ว
นั่นแหละจะมา ที่ทางฝั่งไทยเองไลฟ์
เราอยู่ ตะกี้เราอยู่ฝั่งลาวเลย เราข้ามไป หยอกหยอก
ยังก็ในเพลงบ่ คุณนายยังว่าอยู่
คุณนายฟังบ่
สารภาพบ่
บรรยากาศเนี่ยคิดฮอดแล้วเนาะ ไกลเนาะ อากาศมัน
ยามไปแล้วยาม
ประตูห้องเช่า ตอนนั้นอยู่ห้องเช่าด้วยกันเด้อ มีรองเท้าคู่
เอา
คู่หนึ่งนั้น เอ้า รองเท้าคือว่า
ไม่แน่ใจ
ไม่
โนแม่น
ว่านี่อยากเขากินปั้นนี่เนี่ย
ตื่นเช้ามาเห็นรองเท้าสองคู่
แซ่บตำ
เออ นี่มือพักนี่ โอ้ สุดเจ้ากะ เอานี่พักนี่ เอาไก่พักนี่
เอามา ปลาแดกกันบ้านเลยบ่นี่
เออ ตา พัก
ปลาแดกแม่บุญล้ำ
อยากกินอันนั้นนะ ปลาแดกไอ้ตัวอันเงี้ยนนะ ตัวอันทึกดังกันนะ อย่างตัวอันออกหนุ่มเล็ก หนุ่มกันไซนะ แต่การหนุ่มกันไซนะ
เหงียน
เออ นี่เงียน
นี่เงียน
เออ
เราจะกินบ่
เออ อยากกินเบิ่งเป็นไรวะ
มันมีขายแล้ว
โฆษณา
ยังบ่เห็น
ปลาแดกมาเลย
ปลาแดกคนดัง
เวียดเด้ ดีดี เอารถเมล์นี่สิมาปีบ่จ๊ะ
อืม ใจตนเนาะ ใจตนเขาอ่ะ
ขายมันไม่แก๊สเนาะบุบแล้วแหละ
วันนี้ไปซื้อเลขเลยเต็ม สองสาม สองโตสามโตสี่โตห้าโตหกโตเต็ม
เป็นสโน่เป็นสีเต็ม
นั่นสิน่ะเต็มไปทำ เต็มมาได้ อะไร อยู่แล้วว่ะเด็กว่าแต่แล้ว
เอายังหลอกเมียนเนาะทางเอา
หนังออกแล้ว แหว
ผิดพลาดเลย
ลมหนาวเลยพี่น้องเลยหัวลมอย่างนี้
อืมหัวลม เราจะไปคอย
มื้อน่ะฝนตกหนักเลยมื้อน่ะฝนสั่งลาม แห้งเลยตำรวจมันอยู่
ได้วันที่หานี่ตำรวจเขา
บ่ อะไรอะยังบ่วิทย์ยังบ่หมดบ่คุณอยู่
เนาะ
หา หายังวะ เจ็ด
ปลาตก
นี่ยังไงนะเมื่อกี้
พลังฟังฟังสั่งปลาลง
ฝนหลายเนาะปีเนาะ เฮ็ดกล่องน้อยนะปีนี้เฮ็ดปวก
น้อยเหรอ
น้อยทางนี้ แต่ละปีโอ้
ปีก่อนเนาะหลาย
รถอึรถเข้ารถออก เอาไปหาเนาะหาได้คูบอนมาจอบได้แต่บอนเดียวในปีนี้หมองแจ้ง
มาคนออกไปหาหลายบอก
อืม
แม่คนออกไปหาหลายกว่า
บ่
คนมันหลายโพด
มันหลาย
คนมันเกินส่วน
ใครว่าพื้นตกเจ็ดมือยัง เศร้า เพิ่นมาเอาเอกสารให้ต่างพี่น้องเลย ร้านไฟฟ้า เบิ่งง่ายเนาะเขาไฟฟ้าเบิ่งง่ายแล้วพี่น้องเลย
ทุกอย่างมีระเบียบเนาะ
ครับเดินสำรองครัวคือกัน <laughs> มันง่ายกัน
หัว อยู่บ้าน
แต่ละขั้นตอน เอาแล้วเพิ่นก็ดีเนาะแบบนั้นไปจูนเอาตัวใหม่ก็ได้บ่ถึงว่าเอาไปใช้ตัวนี้
เนี่ย
เปลี่ยนเอาตัวใหม่อะนะก็ได้กัน ว่ามีเงินอนาคตนะ
เทิน
อะไร
เออเอาตัวหาคลิป
เออตามสภาพนั่นแหละ ตัวแต่ใส่เรื่องหลายสภาพหมอสบายเขาก็ เดี๋ยวคืน
ตีราคาให้เนาะ
อืม อย่างมันมีการเวลา
อยู่ในไอ้หันทองแดงที่ลายเนาะ
เออ
เห็นบ่
อืม
นี่เขาอันนั้น เขามากนะ
อย่าไป ตัดหม้อแปลงเขาอ่ะ
ก็ยกหม้อแปลง
ขนาดรถเคนยังเอาบ่ได้
มันสิมาบ่จัก
บ่ มันฝน ลม ฝนมามันสิต่างรถ มันเย็นแต่วาน ไคแน่นอน สบาย ขับรถบ่หลาย บ่แม่นดอก ยามมันเย็นๆ
ไปลมเราเรื่องนั้นเนาะ สมมุติว่าเขาสิพาเด็กเราไปกินแน่ เขาก็มาเฮ็ดแต่มื้อเดียวแหละ
มื้อเดียวละได้แม่นบ่
เขาสิพาเด็กเขาไปกินในห้างนะครับ เดี๋ยวเรามีแบบกินกับมันน่ะ อยู่นี่ก็ เราออกเงินเลยมาให้ เข้าใจบ่ มันอยากกินเลย
คืออยู่เฮือนเฮาเนี่ย
ยังไงเขาบ่อยากไปไกล มันจะให้เราออกเงินไปนะกิน
บ่ยากดอก เรื่องกับข้าวกับข้าวน่ะ มากินอยู่พี้ก็ได้ เฮาเฮ็ดก็ได้
แล้วก็สิ
เฮาจะเป็นคนเฮ็ดดอก
มีแต่ว่า
เราจะกินหยัง กินซื้อซี้นมาลาบ มาซื้อซี้นมาลาบสู่เขากิน มันจะสิขอเราแล้ว ไปจ่อแล้วเรา
เออ นี่ลงมาแล้ว ขนาดเที่ยวไปกินห้างก็แล้วไปอะนะ
มีแต่บอกว่ามื้อใดจะออกมาแล้ว สินึ่งข้าวไว้หลายๆ ให้มันจะกินพี้
เผลอๆ มื้อเดียวเจอแล้ว
แล้ว
แล้ว
เพิ่นสี่คนก็มา
เจ้าก็มาบ่ด้วย
เออ มาแล้ว มาถึงเลย
พอออกมานี่น่ะ
มื้อนี้ที่สาม อาทิตย์หน้า มันบอกวันจันทร์คือเรา มันกินบ่ได้เดียว ที่ 18 ที่ 7 นี่ออก ใส่บาตรแล้วก็แล้ว 8 พุ้น
อาทิตย์หน้า เอ้า มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
ที่ 3 มันพฤหัส
มื้อวันพฤหัส ที่ 3 บ่จักมันคือวันศุกร์บ่วันใดเนาะ ไอ้ไก่มันก็ว่าบ่ได้เนาะ วันพฤหัสบ่ พอฮอดมันก็ถึงวันที่ 10 ปลายแล้ว
บ่ เจาะได้ อากาศเย็นแบบนี้
มีแต่ว่าเจ้าโทรหาลาว คันว่าข้าวน้ำจำปาน่ะ มากินพี้ก็ได้ เขาสิมาข้าวเพิ่ม ฝากมาข้าวเผื่อ เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกินก็ ตอนเช้าเขาก็สิกินมาแล้ว มีแต่ตอนเพลตอนแลงนั่นแหละ
เอ้ย แลงเขามา
ตอนแลงเขาเมือเลยก็มีแต่ตอนเพลค่ะ
เมืองภาษาต่างดาว เดี๋ยวจ๋อจ๋อแจ๋แจ๋โจ๋
ไปก่อนแล้วพี่น้อง ออโต้สอบเสียงน้อง สบายดีพี่น้อง
เสียงน้อง เอ้ย เย้เย้